ก็กำลังใกล้จะถึงสถานีโคกโพหรือสถานีปัตตานีนะครับ โรงเรียนบ้านนาค้อใต้บุญชอบสาคริน เมื่อกี้โรงเรียนที่ผ่านนะครับ ไม่รู้พูดได้ยินเสียงหรือเปล่าครับเพราะว่าลมแรง ตอนนี้สถานีโคกโพ ที่อยู่อำเภอโคกโพถูกเปลี่ยนเป็นสถานีปัตตานีนะครับ จุดนี้จะอยู่ห่างจากปัตตานีประมาณยี่สิบกว่ากิโล ใครที่นั่งรถไฟมา จะไปปัตตานีต้องมาต่อรถที่ตรงนี้ครับ จะมีสองแถวราคาสามสิบบาทต่อคนอยู่ สถานีรถไฟปัตตานีครับ หรือโคกโพในชื่อเดิม นี่ครับก็วงเล็บด้วยว่าโคกโพ ต่อไปจะเป็นสถานีตาแปดครับทางนี้ ครับสถานีโคกโพข้างหน้าก็จะมีหัวรถจักรเก่า ถ้าข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงใกล้ๆกับโรงพักเนี่ยเขาจะมีรถสองแถวเข้าปัตตานีครับสามสิบบาท ตรงข้างหน้าเนี่ยจะมีร้านชำนะ มีไก่มาขาย ขายเท่าไหร่ครับไก่
อันไหนคะ
ไก่
ชิ้นยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชิ้นยี่สิบห้า
เอาชิ้นไหนคะ ปีกสิบห้าตักสิบห้าหน่อย เนื้อร้อยสิบบาทเอาเนื้อกี่ร้อยน้อง น้องหนูสี่สิบบาท
เดี๋ยว เอาชิ้นนี้นะแล้วข้าวเหนียว
ได้ค่ะ นั่งก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้
เดี๋ยวนะ อ่า ก็รอคิวก่อนนะครับ นี่ก็ตัวโคกโพ สับหมดแล้วเหรอ เท่าไหร่นะ
สามห้า
ก็ซื้อไก่มาครับ ครับไก่แล้วก็ข้าวเหนียว ถ้าข้าวเหนียวสิบบาทเลยเหรอ แพงไปนิดหนึ่งครับ นี่ก็ตัวอำเภอโคกโพครับเมื่อก่อนเรียกอำเภอมะกรูด ต่อไปเป็นสถานีตาแปดครับก็ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจบการเดินทางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยจะ ครอบคลุมนะครับเส้นทางสายใต้ตอนล่างหมดนะครับผมจะมีหลายคลิป ก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับก็จะไม่ ไปนั่นเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะซ้ำซ้อนกันไปอาจจะมีคลิปมีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า จะจะไม่ให้ซ้ำซ้อนกันก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทาง ระหว่างยะลามาถึงโคกโพครับผมนะฮะก็จะสั้นหน่อย แต่ว่าก็จะมีผมจะมีเส้นอื่นจากเช่นหาดใหญ่มาโคกโพ หาดใหญ่มาเทพาแล้วก็มีจะนะมาโคกโพ แล้วก็มีสุไหงโกลกมา ยะลานะครับก็ครอบคลุมหมดแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกินไก่ทอดนะครับ หน้าตาน่าทานมากครับ นะอย่าลืมกดติดตามสมัครสมาชิกไลค์นะครับ แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากแชร์เพื่อนๆพบกันใหม่ครับ